สวัสดีครับผม1 Wanda Twenty วันนี้เรากลับมาอยู่กันที่โครงการมารวยริเวอร์ไซด์บางปะกงอีกครั้งหนึ่งครับ มาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนเติมน้ำส่งงาน ไปดูกันเลยครับ ภายในสระตอนนี้ปูกระเบื้องพื้นผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผนังม่านน้ำตกกันก่อนเลย ผนังม่านน้ำตกจะปูด้วยหินจิ๊กซอว์แบบนี้เลยครับ พื้นและ ผนังสระว่ายน้ำปูด้วยกระเบื้องพอร์ตเลน ลายหิน เป็นสีขาวแบบนี้พอเติมน้ำก็จะได้เป็นสีฟ้าอ่อนๆไฟในสระเป็นแบบ LED เปลี่ยนสีได้ จะเป็นชนิดบางพิเศษมีความบางเพียงแค่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ทางด้านบันได ทางลงสระ ส่วนที่เป็น ส่วนที่เข้ามุม เราก็จะใส่ตัวเข้ามุมให้เรียบร้อยแบบนี้ทุกขั้นครับ ที่นั่งจากุซี่มาพร้อมหัวจากุซี่3หัวแบบนี้ครับ ส่วนที่เป็นที่นั่งเราก็จะทำเป็นที่นั่งแบบโค้งๆสามารถนั่งได้สบายเลยครับ
สะดือสระว่ายน้ำทางเราเลือกเป็นรุ่น safety ลักษณะก็จะเป็นโค้งนูนขึ้นมาจากกระเบื้องแบบนี้ครับ
ฝั่งที่เป็นน้ำล้นด้านนอกเราก็ปูด้วยหินจิ๊กซอว์เช่นกันครับก็จะเห็นเป็นผนังม่านน้ำตกเล็กๆอยู่ฝั่งด้านน้ำล้น ส่วนที่เป็นตะแกรงน้ำล้นตอนนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือนำหินแม่น้ำสีขาวมาใส่อีกทีหนึ่งครับ ดูความเรียบร้อยในสระกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันบ้างครับ ผนังห้องเครื่องฝั่งประตูเราก็ปูด้วย หินจิ๊กซอว์เช่นกันครับ ภายในห้องเครื่องเราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะเริ่มจากด้านในก็จะมีเป็นถังกรอง ปั๊ม ระบบเกลือ ส่วนวาล์วเราก็จะเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยครับสะดวกใช้งานง่าย วาล์วทุกวาล์วจะมีป้ายแขวนทุกอันครับ
วาล์วทุกตัวจะมีป้ายชื่อพร้อมกับสถานะของวาล์วว่าปกติแล้ววาล์วตัวนี้ต้องปิดหรือต้องเปิดกำกับไว้ทุกตัวครับ
อุปกรณ์ทำความสะอาดเราก็ทำการเจาะยึดแขวนให้ใช้งานง่ายสะดวกแบบนี้ครับ ด้านล่างของห้องเครื่องก็จะเป็น surge tank เป็นแท้งสำรองน้ำของสระว่ายน้ำครับอันนี้ก็จะมีฝา surge tank อยู่ทางด้านนี้ครับ สำหรับฝา surge tank เราก็สามารถเปิดได้ง่ายๆเลยครับ จะมีเป็นตัวน็อตแบบนี้ให้นะครับ เราก็หมุนตัวน็อตทั้ง2ตัว ลงไปที่ฝาของ surge tank สำหรับฝา surge tank นี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซนคูณ 60 เซน อันนี้สามารถยกคนเดียวได้สบายๆเลยครับ อันนี้ยกง่ายๆได้เลยครับ คนเดียว พอเรา ต้องการปิดเราก็ยกปิดได้เลย เมื่อยกปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หมุนตัวน็อตนี้ออกมาได้เลยครับ ฝา surge tank กับพื้นห้องเครื่องก็จะเสมอเรียบกันไปแบบนี้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยครับ Wanda Twenty ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน Wanda Twenty เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรากดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ